เสร็จแล้วนะครับไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มข้าวเหนียวน้ำหนักรวม สี่จุดเจ็ด กิโลนะครับ ไปลุย สวัสดีครับช่องเดอะแฟร์นะครับ
สวัสดีครับช่องเดอะแฟดนะครับวันนี้เราก็จะมาทำไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มกินกันนะครับ
โดยไส้อั่วนะครับปั้นเตรียมไว้แล้วนี่เป็นไส้อั่วจากร้านกิ๋นม่วนกิ๋นลำนะครับที่ชื่อเป็นชื่อภาษาเหนืออย่างนี้นะเพราะว่าอันเนี้ยสั่งตรงมาจากเชียงใหม่เลย
อืม
อืมเป็นไส้อั่วที่แบบว่าครับเขายืนยันเลยนะว่าเขาใช้หมูอนามัยเลยแล้วก็ใช้ไส้หมูสดด้วยแล้วก็ทำมาจากวิสาหกิจชุมชนบ้านไร่พัฒนาอำเภอสันกำแพงนะครับการันตีคุณภาพเลยแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดด้วยอืมโดยทั้งหมดนะครับมีทั้งหมดห้ารสชาติด้วยกัน
รสชาตินะฮะก็จะมีสูตรดั้งเดิมนี่สูตรนี้จะเป็นสูตรเหมือนกับรสชาติมาตรฐานมันปกติคือไม่ได้เป็นมันน้อยอะไรเราก็จะมีสูตรนี้นี่ด้านนี้เป็นสูตรแบบไม่ใส่ผงชูรสนะฮะอันนี้ค่อนข้างคีนเลยตัวนี้มันน้อยด้วยก็จะมีสูตรเผ็ดมากอันนี้สำหรับคนกินเผ็ดมากเลยแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรมันน้อยเหมือนกันคือนอกจากสูตรดั้งเดิมแล้วอะตัวอื่นอะจะเป็นมันน้อยหมดเลยปั้นก็คือตรงนี้ก็จะมีทั้งหมดมีเป็นเผ็ดมากดั้งเดิมแล้วก็ไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็มีนี่ตัวนี้นะฮะเป็นสูตรเผ็ดมาตรฐานตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่กินเผ็ดได้กลางๆคือไม่ได้กินเผ็ดมากไม่เผ็ดน้อยอ่ะได้รสชาติปกติตัวนี้มันน้อยเหมือนกัน
อ๋อก็คือมีแค่ดั้งเดิมมันเดียวที่มันเยอะเลย
ใช่แล้วก็จะมีตัวนี้ตัวนี้เป็นสูตรเผ็ดน้อยนะฮะก็เหมาะสำหรับคนกินเผ็ดน้อยแหละแต่ตัวนี้ก็มันน้อยเหมือนกันคือ
เล่นอย่างนี้มีตั้งห้ารสโป้ง
ใช่
ดั้งเดิมเผ็ดน้อยเผ็ดมากเผ็ดกลางเผ็ด
แล้วก็
ไม่เผ็ด
ไม่ใส่ผงชูรส
อ๋อไม่ใส่ผงชูรส
อ่า
อ๋อก็คิดว่า
ไม่ได้ระดับ
ห้าสุห้ารสจะมีรสชาติเยอะแยะ
อ๋อไม่แต่ดูดิดูเผ็ดมากเขาไอ้บ้านดูดูดูคือแดงแป๊ดเลยคือเขาก็เหมือนกับไหนๆเขาทำไส้อั่วใช่ไหมบางเจ้ามันก็จะมีคนบ่นไงว่าเอ้ยอันเนี้ยเผ็ดเกินไปบางอันก็รสอ่อนเกินไปก็คืออยากสั่งแบบไหนก็เลือกเลย
ก็นี่ที่ตั้งอยู่ตรงหน้านี่หอมมาก
อืม
เพราะว่าเขาย่างด้วยเตาถ่านก่อนที่จะมาซีลให้เราอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ก็คือย่างแบบปกติเลยด้วยเตาถ่านเลยครับอันนี้จริงๆถ้าสมมติเป็นแบบนี้เขาจะย่างสุกมาแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเตาถ่านเลยแล้วก็ให้เรามาอุ่นต่อนะครับจะสุกอีก
อ๋อ
สิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้ไมโครเวฟหม้อทอดไร้น้ำมันหรือว่าเตาอบลมร้อนก็ได้โดยที่เขาแนะนำบอกว่าเป็นเตาอบลมร้อนอ่ะจะหอมที่สุด
แล้วก็ที่เขาฟีนส่งมาอย่างงี้นะฮะคือถ้าเก็บในช่องแข็งอ่ะเราสามารถเก็บได้นานถึงสามเดือนเลยเป็นตู้เย็นธรรมดาก็เก็บได้ เจ็ดถึงสิบ วัน
สามเดือนเชื่อบอกว่าเขาคู่ถ้าใส่ช่องฟิตไว้นะเก็บได้เป็นปี
อืมแต่
ส่วนอยู่ในซีนอย่างเงี้ยช่องธรรมดาก็เก็บได้เป็นเดือนเชื่อผมดิ
แต่ที่จริงถ้าส่งมาบ้านเรานะบ้านเก็บในตู้เย็นนะก็เก็บได้แค่สองวัน
หมด
<laughs> หมดอ่ามา
แล้วก็ ครับต่อไปเราก็จะมาจัดจานกันนะครับรอบนี้จะชั่งน้ำหนักให้ดูเลยนะครับนี่อันนี้เขาชั่งไว้แล้วถุงละครึ่งกิโลนะครับนี่ ลงไปก็จะแบ่งกันชึบ ชึบนี่นะครับ หนึ่งจุดห้า กิโลแล้วนะครับต่อไปก็ข้าวเหนียวขาดไม่ได้เลยนะครับต้องกินข้าวเหนียวกับไส้อั่วแล้วก็น้ำพริกหนุ่มนะครับนี่ลองชั่งข้าวเหนียวดูนะครับจริงๆชั่งไว้แล้วนะครับถุงละสองกิโลนะครับชึบ สองโลสาม ลองชั่งถุงนี้ก่อนแล้วมองเผื่อเกลี่ยๆกัน <laughs> ปึ๊บถุงนี้นะครับสองโลหนึ่งนี่นะครับไป ปึ๊บ โอ้โห โอเคครับอันนี้ก็กลายเป็น สองโลสองนะครับอันนี้ หนึ่งจุดห้า เป็นสามโลเจ็ดแล้ว ต่อไป คนละหัว มาไหนๆก็ไหนๆชั่งซะหน่อยสี่ร้อยห้าสิบกรัมนะครับ สี่โลสองนะครับ ต่อไปแตงกวาผมว่าคนละแท่งเลยเดี๋ยวบ้อง อืม
สองร้อยยี่สิบเอ็ด
สี่โลสี่นะครับต่อไป น้ำพริกนี่ น้ำพริกเราคนละประมาณสามขีดนะบ้องนะเดี๋ยวดูน้ำพริกชึบ นี่ เสร็จแล้วนะครับไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มข้าวเหนียวน้ำหนักรวม สี่จุดเจ็ด กิโลนะครับ ไปลุย
ก็ได้มาแล้วนะฮะไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มน้ำหนักรวม สี่จุดเจ็ด กิโลนะฮะ
ครับอันนี้เป็นเผ็ดมากนะครับ อันนี้เป็นดั้งเดิมส่วนตัวนี้เป็นไรโป้ง
ไม่มีผงชูรสครับตัวนั้น
ไม่มีผงชูรสนะครับ
ใช่
แล้วก็นี่น้ำพริกหนุ่ม
อินนะฮะร้านกลิ่นม่วนกลิ่นลำเนี่ยไม่ได้มีขายแค่ไส้อั่วนะ
ครับ
เขาจะมีพวกแคบหมูหรือน้ำพริกหนุ่มขายด้วยแต่ว่าเราไม่ได้สั่งมาเราสั่งมาแค่ไส้อั่วอย่างเดียวเพราะว่าน้ำพริกหนุ่มเราทำเองเป็นฮะเอาเลยไหม
เอาเลยผมพร้อมลุยมาก
จับเวลาเลยนะ
ได้ครับ
เริ่ม
เปิดด้วยเผ็ดมากก่อนเลยอืม
อืม
รสจัดจ้านมากจัดจ้านมาก
ดีดีหนังกรอบหอมสมุนไพร
อืม
อืมเผ็ดมากเดี๋ยวร้อนใน อืม
มันน้อยจริงนะเนี่ยดูดิแล้วก็สมุนไพรแรงมาก
อืม ลองข้าวเหนียวจิ้มพริกหนุ่มนะฮะ อืม
ดีกว่าที่จินตนาการไหม
อืม
หอมหอม
ต่อไปเป็นรสดั้งเดิม โอ้ยตัวนี้นุ่มกว่าตัวนี้มั่งแต่จะไม่แซ่บเท่า
เพราะตัวนี้จะเป็นตัวมันเยอะ
จริง
นี่ครับ เห็นป่ะแบบมีมันอะ เนื้อจะดูหลวม
อืม
แต่ว่าแบบไม่มีมันอะเนื้อจะแน่นแต่ว่าเผ็ด
อืม ไหนๆก็ไหนๆอันนี้ไม่มีผงชูรสนะฮะเดี๋ยวลองว่าอร่อยไหม รสอ่อนกว่าตัวอื่นแต่กินง่ายครับ
อืม กินแบบถูกไปที่บ้อง
อืม กลัวน้ำพริกไม่พอมากเลย
ผมจะบอกเทคนิคให้
อืม
ข้าวเหนียวกินกับไส้อั่ว
อ่า
ผักสดกินกับน้ำพริก
อืมอืม
มันจะพอ
อืมอืม อืม
แต่กล้อง
มีเพื่อนร่วมโต๊ะ
กลิ่นไส้อั่วมันหอม
อืม
จริงๆในหม้อยังเหลือบ้าง
อืมอืม
แต่นี่ข้าวเหนียวก็สองกิโลแล้วไงเลยไม่อยากตักมาเยอะ
นี่ไส้อั่ว เอาวันเผ็ดมากนะฮะ นี่ห่อ
อืมไส้อั่วแลบ
อืม
กูบอกให้
อ่า
นนทบุรีแรปเว้ยเพราะว่าเป็นอาหารที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรี
อืม นี่ผมจะทำงี้ ทำฮอทดอกไง
อ๋อ
แล้วก็ไส้อั่ววางเงี้ยอืม
โชว์โชว์ก่อนโชว์โชว์หน้ากล้องกลาง
นี่ฮอทดอก ไส้อั่วนะฮะ
ผมเอาด้วยผมเอาด้วย
เดี๋ยวขอเก็บฝั่งนี้ก่อนนะ
ครับ
กลัวไม่อิ่ม
คือข้าวเหนียวเขาแบบสองกิโลนะแต่ว่ามันเยอะมากมันเป็นข้าวเหนียวที่แบบว่า เนี่ย
แน่น
<laughs> แน่นแน่น มา
อืม
อืม สภาพเดียวกัน <laughs> ห่อทำไม
นี่นะครับกินไส้อั่วแบบหนุ่มเกาหลีนะครับห่อเราไว้ที่ปากนะครับ
อ่า
อ๋อเกาหลีสไตล์
เมื่อจะเสร็จกับคำว่าข้าวเหนียวสองกิโลแล้ว
คือถ้าข้าวเหนียวมันเป็นข้าวนึ่งแบบที่เชียงใหม่นะบ้าง
อืม
นุ่มๆอย่างนั้นนะ
อืมอืม
สองกิโลกินไม่ยาก
อืมอืม
ผมให้สามกิโลเลย แต่ถ้าสองกิโลมันเป็นข้าวเหนียวลักษณะเนี้ย หยาบหยาบ
ขอผมหน่อยครับขอผมกินหน่อย ไส้อั่วดีมาก
อืม
กว่าจะได้กินมัวแต่กินข้าวเหนียว
ผมว่าถ้าเกิดเรากินไส้อั่วหมดก่อนแล้วไปกินข้าวเหนียวอะ ข้าวเหนียวไม่ได้กินแน่
อืม ผมได้จัดการกับไส้อั่วรสดั้งเดิม
ประคองประคอง
เหลืออยู่สองตัวนะ
อืม
รสดั้งเดิมนะจ๊ะ
<laughs> เฮ้ยเก่งว่ะ
ฮึบ ฮึบฮึบ
อัพอัพ
คนดูบอกจะไม่อยากสั่งเพราะมึงเล่นอย่างนี้
กลัวนะกลัวนะ ตอนนี้ผ่านไปยี่สิบสองนาทีนะครับเหลือ ไม่มีผงชูรสอยู่เกือบเต็มตัวไส้อั่วนะแล้วก็เหลือข้าวเหนียวประมาณนี้เหลือผักอีกอย่างละเกือบหัวนะฮะ
เฮ้ย ขึ้นมา ไม่ได้นะไข่ต้ม ตีนะอย่างเงี้ย นี่ครับผมต้องดุหมานะครับมันไปขุดดิน จ่อยจ่อยดูเท้าเท้า
ต้อง
นี่นะเล่นดินนี่
นี่ครับเล่นดินด้านหลังตรงนู้นนะครับ ต้องดุครับต้องดุ
ลุกมีลุกไปเดินเล่นด้วย
เออ
<laughs> กินข้าวอยู่มีลุกไปเดินเล่นด้วย
ไล่มา เอางี้ป้อง
อืม
เรากินผักน้ำพริกให้หมดก่อนเราไส้อั่วตัวนู้น
อืม
มาซัดกัน
อืม
มา
ลงไป
อืม
อืม
โดนคนหนึ่งดุก็ไปอ้อนอีกคนหนึ่งนะ เฮ้ยแต่มันดีจริงบ้อง
อืม
ผักข้างบนมันอ่อน
อืมอืม
อย่างดีเลยอืม นี่ครับ มันแมนเลย ผมจะไม่มีผมจะไม่กินส่วนแข็ง ใช่ไหม กินไม่ไหวนั่นแหละ
รู้แล้ว
อืม
ทำไมถึงเลือกวิธีกินอย่างนี้เพราะถ้าเด็ดมากินทีใบมันต้องกินหมดเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่มันจะใช้รอบๆไม่ได้นี่ผมกินแต่ใบอ่อนๆด้านบนเรียบแล้ว
อืมอืม
นี่เหลือข้าวเหนียวอยู่หน่อยนึง น้ำพริกไม่เผ็ดมากครับพอพริกหนุ่มจริงๆอ่ะไม่เผ็ดมากอืม แต่สำหรับบางคนก็เผ็ดแล้วนะ
เรารู้สึกว่าอันเนี้ยไม่เผ็ดเลย
โอ้ย
อืม
อืม
ฟังเสียงกรอบไหมฮะ
ปึ๊บ โอ้
อืมกรอบหูดับ สามสิบสองนาที
ได้เวลาแข่งกินไส้อั่วตัวสุดท้ายแล้ว
อืม เฮ้ยเหลือยาวเท่ากันเปล่าไม่ใช่เหลือไม่เท่ากันนะ
แหม
อ่ะ แสดงว่าผมเหลือสั้นกว่าอันนี้เป็นสูตรไม่มีผงชูรส
จับเวลาไหม
ในกูจับอยู่แล้วทศ
อ่ะดูเวลาไว้นะอันนี้มันสามสิบสองนาที
สามสิบสามเอาเลย
อ่าสามสิบสามเริ่มมาบ้าน
เดี๋ยวดูให้ เก้าแปด เจ็ด
อืม
หก
วอร์มรอ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเริ่ม
อืมกินไม่ง่ายเลย
มันจบแล้วบ้าง
เฮ้ยแต่ทางโค้งเฮ้ย
อืม หมดปากก่อนฮะ
อาปากเรียบร้อยหยุดเวลา
นี่มันสามเจ็ด
สี่นาที
สี่นาทีครึ่ง
แล้วแต่อาหารนะ
อืม
สี่จุดเจ็ดกิโล
อืม
ไม่ถึงห้ากิโลแต่อาหารอย่างนี้นี่
อืมไม่แต่มันมีผลที่ง่ายคือพวกผักน้ำพริกแตงกวาไงอันเนี้ยง่ายแต่ข้าวเหนียวกับไส้อั่วนี่ยากมาก
ครับงั้นก็อย่าลืมนะครับร้านกลิ่นม่วนกลิ่นลำนะครับเป็นร้านอาหารเหนือขายพวกไส้อั่วน้ำพริกแคบหมู
อืม
มีหมด
อืมแล้วก็ไส้อั่วมีให้เลือกห้ารสชาติเลยแถมไม่มีสารกันบูดด้วยใช้หมูอนามัยแล้วก็ช่วงนี้นะฮะมีโปรโมชั่นด้วยคือตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาไปจนถึงปลายเดือนธันวานะฮะก็จะมีโปรโมชั่นจากปกติแพ็คห้าร้อยกรัมปกติมันจะแพ็คละสองร้อยบาทแต่ว่าช่วงนี้นะฮะจะเหลือแค่แพ็คละหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทแล้วถ้าสั่งห้าแพ็คขึ้นไปอ่ะจะเหลือแค่แพ็คละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นครับก็คือเดี๋ยวจะแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้นี่แหละไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ ไลน์ แอดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคงั้นปิดคลิปเลยไหม อิ่มแล้ว
โอเคครับ
ฝนตก
โอเคครับฝนตกครับอย่าลืมกดติดตามช่อง
ครับ
The Fat
Follow ไอ จี บ้องบ้านเดอะทวิน
แล้วก็เพจพันธรรมทานด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเร็วเร็ว